สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าครัวอีกแล้วจ้ะ เฮ็ดเมนู แกงอ่อมหมูจ้ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ เครื่องอ่อมหมูที่ก็สิมีเตรียมไว้แล้วจ้ะ มีพริกนะคะ พริกแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะคะโขลกร่วมกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็หมูจ้ะ แล้วก็ใส่ฟักทองด้วยนะคะ ฟักทองนี่ทิพย์ก็สิอัดใส่ช่องฟรีซนะคะ ผักเฮาก็สิมีต้นหอมชีลาวแล้วก็ผักอีตู่จ้ะพี่น้องไป เบิ่งวิธีการเฮ็ดของทิพย์เลยจ้ะ มักไผมักมันเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดสูตรไผสูตรมัน มักแซ่บแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้ะ ไปดูกันเลยจ้า เปิดแก๊สก่อนจ้ะพี่น้อง เปิดแก๊สนะคะ อาจสิมีเสียงเครื่องดูดเล็กน้อยนะคะ พี่น้องค่ะ อาจสิแบบว่ารบกวนเสียงแหน่จักหน่อย นี่จ้ะ ใส่เครื่องที่เราโขลกลงไปก่อนเด้อจ้ะ ผัดให้มันเข้ากันก่อนจ้ะ ให้มันหอมๆ จากนั้นใส่หมูเลยจ้า ใส่หมูที่เราหั่นไว้เลยนะจ๊ะ จากนั้นเติมน้ำเล็กน้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวอันหม้อมันสิไหม้ก่อนจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำขั่วไปก่อน เล็กน้อยจ้ะ มาที่นี่เอามาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เกลือลงไปจ้า ผงชูรสจ้ะ ที่สิใส่รสดีนำนิดนึงนะจ้ะ แล้วก็น้ำปลาจ้า ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปจ้ะพี่น้อง ที่นี่ก็เติมน้ำลงไปอีกจ้ะ บ่ต้องเติมหลาย ประมาณนี้จ้า แกงอ่อมใส่น้ำพอเอาเจาะเด้อพี่น้อง พอเราได้จ้ำกินกับข้าวนัวๆแซ่บๆจ้ะ ข้ามวิธีนี้ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นสิพามาใส่ฟักทองจ้า มาจ้ะ เดือดแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้ทิพย์สิใส่ฟักทองลงไปนะคะ นี่ใส่ฟักทองลงไป ปิดฝาไว้ก่อนประมาณ2 นาทีจ้ะ หม้อข้าวเราก็ขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง นึ่งข้าวแซ่บๆกินกับแกงอ่อมจ้ะ อู้ย อายทวนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า มา ถึงตอนใส่ผักแล้วพี่น้อง ตอนสุดท้ายแล้วจ้ะใส่ผักเลยจ้ะ ผักชีลาวแล้วก็ผักอีตู่ต้นหอมนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย นี่ผักหลายๆจ้ะพี่น้อง น้ำบ่ต้องหลายเด้อจ้ะกินอ่อมแซ่บๆ เดี๋ยวน้ำผักน้ำหยังมันก็สิออกมาอีกจ้ะ เดี๋ยวชิมก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บพอดีแล้วจ้ะ บ่ได้เติมหยังเพิ่มเลย มา แกงอ่อมเฮาก็เสร็จแล้วจ้า หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แกงอ่อมของทิพย์เด้อจ้ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ ทิพย์ก็สิเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะจ้ะอยู่บ้าน เสร็จแล้ว ปิดแก๊สได้เลยจ้า มาค่ะ เฮ็ดก้อยไข่มดแดงต่อจ้ะพี่น้อง อู้ ไข่มดแดงแบบงามเลยจ้ะ อยากกินแบบมีแม่เป้งนำน่ะจ้ะ คือสิแซ่บๆ เปรี้ยวๆ นิดๆ เนาะ มาปรุงกันเลยจ้า ใส่บักพริกลงไปจ้ะ พริกผง พริกป่น สิประมาณนี้ มักเผ็ดก็ใส่ได้หลายเด้อจ้ะ ทิพย์สิมากัดลูกโดดข้างนอกเอา นี่ลูกโดด แล้วก็น้ำปลานะคะ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ มักนัวก็ใส่หลายๆ เลยจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ทีเด็ดเลยใส่น้ำปลาร้าด้วย แซ่บๆ ข้าวคั่วจ้า ประมาณนี้ มา คนเลยจ้ะ คนแฮงก็สิบ่ได้เด้อพี่น้อง ย้านไข่มันแตก มันสิบ่ได้กินไข่ <laughs> นี่ ใส่ผักค่ะ ผักหอมรวมแล้วก็หอมแดงเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค เจอกันตอนกินเลยจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า กับแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มื้อนี้เสนออาหารชั้นสูงค่ะพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ จ้าคุณนะ แล้วก็แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมหมูใส่ฟักทองจ้าพี่น้อง แล้วก็สิมีซุปเห็ดจ้ะ เมื่อวานกินซุปเห็ดเหลือนิดนึงก็สิมากิน โอเคค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง หลายค่ะคุณนะ อู้ สะออน มาจ้ะ กินข้าวจ้ะ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ เลยคุณนะพี่น้อง กินข้าวจ้า ซิมคำใหญ่ๆ เลย ไข่มดแดงเน้นๆ เลยจ้ะพี่น้อง อ๋อ แซ่บแซ่บ แซ่บคัก
อืม
ไม่ได้กินโดนเราเด้ก้อยไข่มดแดง นี่ตั้งแต่ แกงใส่หน่อไม้จ้ะ หิวข้าวหลาย จำน้ำนัว หอมปลาแดก ฝนก็สิตกอีกแล้วเนาะ แกงอ่อมหมูจ้ะ แซ่บๆเนาะ มื้อนี้ซักผ้าหมดมื้อพี่น้องตากผ้าไว้จักฝนสิไล่บ่บุเนี่ย น้ำนัวๆเนาะ แซ่บ มันจะแนวแซ่บๆพี่น้อง เห็ดบดก็แซ่บ คุยแล้ว ยังอิ่มด้วยนี่ ไปเอาส้มมาอีกเหรอ
มื้ออื่นแหนม
ส้มแหนม
แหนมหนังหมู
มาจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ กินอ่อมคนเดียวสิหมดหรอก ซุปเห็ดแซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่งามันหอม อิ่มแล้วบ่
อืม
แซ่บจ้ะ เห็ดก็มี อิ่มแล้วจ้า อยู่ท้องแล้วจ้ามื้อนี้ โอเคค่ะ หมดแล้วจ้ะพี่น้อง สิขอลาแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า